น่าดูเซ็ต สวัสดีครับเป้ครับ <laughs> คลิปนี้มาเก็บตก Moon Knight ตอนที่ สาม กันหน่อย ช่องเราเนี่ยอัพแบบ spoil ละเอียดยิบสับยับเจาะทุกรายละเอียดเนี่ยไปแล้วเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์ playlist Moon Knight ทั้งหมดของช่องเราเนี่ยไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้กันไปเลย โอเค คลิปนี้มาเก็บตกเนาะนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มามโนกัน แล้วก็มาอ่านคอมเมนต์จากช่องเรากัน โอเคมาลุย เริ่มต้นเนี่ย character แอนทอนโมกาดเนี่ย ใน comic book เนี่ยมีนะ เออ แล้วก็เป็นเหมือนแบบผู้ร้ายเป็น villain ของซีรีส์ Moon Knight หมายถึงว่าในหนังสือการ์ตูนนะครับ และชื่อเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Midnight Man <laughs> ผู้ชายเที่ยงคืน <laughs> Midnight Man ไอทีนี้เหมือนเดิมนะ ผมเนี่ยไม่อ่าน comic book เพราะฉะนั้นใครที่สนใจรายละเอียดของตัวละครนี้ใน comic book เนี่ย ก็ลองไป research search หาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูเนาะ ผมแค่มาบอกว่าของ เอ็ม ซี ยู เนี่ยเขาอิงมาจาก comic book ตัวละครเนี้ยมีอ่ะแล้วก็เพลง พูดถึงเพลงหน่อยเปิดตอน title card นะ ตอนเริ่มต้น โอ้โห เป็นแบบว่าฮิปฮอปแขกแบบ โอ้โหเฟี้ยวเลย สรุปเนี่ย เป็นเพลงของ DJ KABOO ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันท่านนี้นะ ชื่อเพลงเนี่ยคือ Arab Trap โอ้โหแม่งเฟี้ยวเลย เป็น Trap Trap เนี่ยคือแบบฮิปฮอปยุคใหม่ แต่เป็นฝั่งแบบอาหรับ ชื่อเพลงว่า Enta E N T A เออ ใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมวางลิงก์ของ Official ของเพลงเขาเนี่ย ไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปเรา โอเค โอ้โห แล้วก็ตรงนี้ไปเห็นในเพจนอกมา ชอบมากเลยในความแบบละเอียดอ่อนของทีมงาน เอ็ม ซี ยู คือเขาเอารูปเนี่ยมาให้เราดูว่าตอน หนึ่ง สอง สาม เนี่ย จะเห็นว่าพระจันทร์เนี่ยอ้ามาแบบแตกต่างกันแบบนิดเดียวเสี้ยวหนึ่ง crescent แล้วก็เกือบแบบครึ่งวงนะ เกือบ half moon คือแบบว่าโอ้เว้ย ทีมงานนี่เขาแบบละเอียดอ่อนสุดๆ ตรงนี้แบบชอบมากนะ ชอบสุดๆอ๋อแล้วก็ตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่สองแล้วเออเขาเอาคือเหมือนเดิมผมไปเห็นในเพจนอกมา เขาเอารูปมาเปรียบเทียบการที่ character ตัวละครเนี่ย มองกล้องวงจรปิด <laughs> แม่งเท่เลย มีตั้งแต่สมัย Civil War ในบักกี้ ตอนแบบยุคที่ไปฆ่าพ่อแม่โทนี่นี่ก็แบบจ้องเออมองเหมือนกัน แล้วก็วันด้าวิชั่นวันดาเจ้าแม่ของเราเนี่ย ก็มองเหมือนกันตอนที่ไปบุกหน่วยซอสนะเออเออเออก็มองกล้องวงจรปิดแบบเดียวกัน แล้วก็มีมาร์คสเปกเตอร์ที่ออกมาจากห้องน้ำของ art gallery ในลอนดอนเนี่ย ก็มองแบบเดียวกัน และทีนี้ต้องขอขอบคุณ top fan ช่องเรานะ คุณอ้ำเอริกะจังเนี่ยเขาส่งมาให้ดูอีกรูปหนึ่งรูปนี้แม่งฮาเลย คือมีอีก character หนึ่งสกอตแลง คือคนอื่นเนี่ยเขามองแบบดุดันเนี่ยดุเดือดหน้าตาเนี่ยเอาจริงเอาจังซีเรียสสกอตแลงเนี่ยแม่งมายืนยิ้มอยู่หน้าแบบว่าศูนย์บัญชาการอเวนเจอร์ทุกคนครับผมมาช่วยเหลือการย้อนเวลาแล้วคือเนี่ยเออแม่งได้อยู่ฮามันเป็นสี่ช็อตที่ character ใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยตั้งใจมองกล้องวงจรปิด อ่ะแล้วก็อันนี้ไปเจอมาจาก Marvel Legends Hasbro เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขามี promo รูป promo Moon Knight เนี่ยออกมาแล้ว ทีนี้ตามมาแล้วติดๆกันเลย มิสเตอร์ Knight โอ้โห มาแล้วจ้า อย่างที่ผมบอกนะผมรอลุ้นไอ้นี่อยู่นะ Khonshu นะดูซิว่า Marvel Legends Series เนี่ยเขาจะผลิต Action Figure นอกเหนือจาก Moon Knight มิสเตอร์ Knight อันนี้ชัวร์ๆแล้วเขา promo แล้วรอลุ้น Khonshu ว่าจะทำด้วยไหม ก็ประมาณนี้นะเก็บตกคือตอนที่สามเนี่ยผมพูดไปครบหมดแล้วเออในในคลิปหลักของเราโอเคคลิปนี้ก็เลยแบบเก็บตกไม่เยอะมากทีนี้อ่ะเข้าช่วงอ่านคอมเมนต์จากแฟนช่องเรานะโอเค อันนี้จาก part หนึ่งคุณวันวิวัฒน์เต็มปลื้ม super fan ของเราเนี่ยเขาบอกว่าเดาว่าน่าจะซีรีส์เนี่ยน่าจะเคารพ comic book ด้วยการทำให้มีสามบุคลิกเนี่ยเหมือนใน comic book คือพูดถึงเจคล็อกลี่เออเปลี่ยนแค่รายละเอียดของแต่ละบุคลิกแค่นั้นเดาว่าตัวที่สามนั่นแหละน่าจะโหดสุด เออผมชอบประเด็นตรงนี้ คุณวันวิวัฒน์เนี่ยบอกว่าแต่อยากให้เดาถูกเพราะที่อยากเห็นมากๆเนี่ยคือสูทคือชุด ของบุคลิกที่สามนี่แหละว่ามันจะเท่ได้ขนาดไหนเออเป็นไปได้ เพราะว่า เอ่อมาร์คสเปกเตอร์เนี่ยเป็นชุด Moon Knight ใช่ไหมชุดหลักเออชุดแบบอย่างเป็นทางการอย่างเป็นพิธีการของนักรบของคอนชูและก็ชุดของสตีเวนแกรนต์เนี่ยก็คือชุด เค เอฟ ซี ขายไก่เออ มิสเตอร์ไนท์ผู้พันแซนเดอร์เวอร์ชันโรคจิตไซโค Colonel แซนเดอร์สทีเนี้ยเออสมมุติสมมุตินะอันนี้เดาเดาถ้ามันมีแบบของเจคล็อกลี่จริงๆเนี่ย จะคือ เอ็ม ซี ยู เนี่ยจะเปลี่ยนดีไซน์ของชุดไหมเออ เพราะว่าใน comic book เนี่ยแน่นอนนะเขาย่อมมีหลายสเก็ตใช่ไหมเออหลายการแบบว่า character design ขึ้นอยู่กับศิลปินแต่ละคนที่วาดเอ่อ comic book เอ่อช่วงนั้นๆเออโอ้โหถ้าเจคล็อกลี่มาจริง และชุดแม่งเปลี่ยนจริงอย่างคุณวันวิวัฒน์ทักมาเนี่ยโอ้โหแม่งต้องแบบว่าเฟี้ยวสุดๆผมลุ้นให้มีนะ อาจจะแบบเปลี่ยน detail แค่แบบนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เอาละคืออย่างน้อยให้มันไม่ซ้ำของชุดมาร์กเนี่ยผมว่าก็น่าจะแบบตื่นเต้นมันเป็นการแบบสร้างกระแสอีกกระแสหนึ่งแล้วขายของได้อีกเออ merchandise นะขาย merch ขาย action figure ขายของเล่นเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกเออประเด็นนี้น่าสนใจนะน่าสนใจสมมุตินะฮะสมมุติว่าถ้าเป็นจริง อ่ะแล้วก็จาก top fan ขาประจำช่องเรา อันนี้คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่เด็ดๆเลยที่ผมชอบ คุณณัฐวัฒน์พัฒนา เออเขาบอกว่าผมชอบที่เรื่องนี้ เอ็ม ซี ยู เนี่ยเริ่มเปิดให้เราเห็นโลกของเทพ วงเล็บจริงๆ แบบชัดเจนสักทีเขาหมายถึงเทพอียิปต์นะครับ เทพอียิปต์ หลังจากอ้อมจักรวาลมานานอย่าง Norse Mythology เนี่ยก็คือพวกทอ พวกโลกิ พวกโอดีนเนี่ยก็ตีความว่าเป็นเอเลี่ยน เออใช่ ก็คือเป็นมนุษย์ต่างดาวจากดาวอื่น เออ หรืออย่างกลุ่ม Eternals เนี่ยส่วนใหญ่ใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยเขานับว่าเป็นเทพกรีก เทพกรีก ก็ตีความว่าเป็นหุ่นยนต์ เออ ก็เป็นแบบว่าสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมา เครื่องจักรที่มีชีวิตที่เราแบบ Celestial ผลิตขึ้นมา เออ ปึ๊บเขาบอกว่ามาเรื่องนี้เนี่ยถึงจะได้เป็นเทพที่ใช้แบบพลัง supernatural เหนือธรรมชาติเนี่ยได้จริงๆสักทีแบบเช่นคอนชูที่เราเห็นกันไปแล้ว ก็น่าสนใจนะว่า เอ็ม ซี ยู เนี่ยเขาจะตีความเรื่องเทพอียิปต์ เรื่องอะไรอย่างไรเนี่ยแบบรอเขาเล่าให้เราฟังในอีกทีนึง แต่ทีเนี้ยเอออย่างที่คุณณัฐวัฒน์ทักมาเนี่ยอันนี้ผมชอบในประเด็นนี้นะ ว่าเออ Norse Mythology เนี่ยเขาก็แยกไปอีกโทนนึง อย่าง Eternal เทพกรีกเนี่ยเขาก็แยกมาอีกโทนนึง แล้วก็แบบ Egyptian Gods เนี่ยก็แยกมาอีกโทนนึง เออมันก็ดี มันก็เป็นความแบบหลากหลาย แต่คุณณัฐวัฒน์เนี่ยเขาชอบตรงที่ว่าเทพอียิปต์ที่เราได้เห็นในซีรีส์ Moon Knight เนี่ย เป็นแบบใช้พลงพลังเนี่ยได้แบบจริงๆ เออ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  อ่ะแล้วก็จาก Membership คนล่าสุดนะครับ สมาชิกช่อง โอ้โห thank you thank you thank you คุณขจรไตรยุทธนี่ก็ดูเรามานานมากแล้วนะ ตั้งแต่แบบช่วงแบบทำช่องใหม่ๆนะ เพิ่งสมัครสมาชิกเป็น Membership ให้กับช่องเรา ตรงนี้ขอบคุณมากนะครับ อ่ะแล้วไหนๆพูดถึงแล้ว ขอแวะโปรโมหน่อย ตอนนี้เนี่ยช่องเราเนี่ยเปิดรับสมัครสมาชิก Membership กันแล้วเรียบร้อยเลย ใครที่อยากช่วยเหลือช่อง อยาก support ช่อง อยากเป็นกำลังให้ช่องเนี่ย สมัครสมาชิกได้เลย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และเพื่อเป็นการตอบแทนสมาชิกนะครับที่สมัครมาแล้ว ผมมีการผลิตคลิปเป็น Exclusive คลิปนะ เฉพาะสมาชิกเท่านั้นถึงจะดูได้ วันนี้ก็เพิ่งอัพไปคลิปหนึ่งอ่าพูดคุย รีวิว สปอยย่อเอ่อซีรีส์เรื่อง Halo นะครับเออ Halo ของช่อง Paramount Plus อัพไปแล้วเรียบร้อยเลย โอเค ใครที่สนใจช่วยช่องนะ สมัครได้เลยลิงก์ผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียดของทุกคลิป และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิปนับจากนี้เป็นต้นไป โอเค thank you ล่วงหน้านะครับ อ่ะกลับมาคุณขจรไตรยุทธโอทักมาว่าสุดมากเลยเรื่องนี้อย่างชอบเลยครับ ยิ่งมาฟังพี่อีกทีเนี่ยก็ยิ่งสนุกขอบคุณนะครับ แล้วผมชอบตรงนี้ คุณขจรเนี่ยเขาแต่งแบบรามมาให้ผม <laughs> R H Y M E นะครับ แต่งรามมา สาวอียิปต์ผมหยิกตาคม พี่มาร์คเคยชมว่างามหน้าแล ไอ้ผมชอบ ผมถูกใจในรามกาบกลอนของคุณขจรนะ ตรงนี้เออสาวอียิปต์ผมหยิกตาคมเนี่ยคือเลล่า พี่มาร์คเนี่ยคือมาร์คสเปกเตอร์เคยชมว่างามหน้าแลโอ้โห สัมผัสของแบบว่าคำเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ให้ผมชอบนะคุณขจร thank you ที่แบบว่าแต่ง rhyme มาฝากผมเอออันนี้เข้าท่าอันนี้เข้าท่าชอบชอบ อ่าแล้วนี่จากคอมเมนต์จาก part สองนะครับจาก part สองคุณแกมมี่รอยส์เอออันนี้หน้าใหม่ ชื่อผมยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่สวัสดีนะครับ อย่างที่บอกนะหน้าใหม่หน้าเก่าเนี่ยใครก็ได้คอมเมนต์เนี่ยคุยได้หมดทุกท่านทุกคนมาเลยเต็มที่ผมตอบครบอ่านครบแน่นอน คุณแกมมี่รอยส์เนี่ยบอกมาว่าผู้กำกับเนี่ยตัดสินใจตัดบทนักแสดงที่เสียชีวิตไปหมายถึงว่าคุณแกสปายูริเอลนะเออชาวฝรั่งเศสที่ผมพูดไปแล้ว เขาบอกว่าที่ถูกปาครัวซองเนี่ย <laughs> คือเขาเรียกอาวุธไอ้ crescent เนี่ยเสี้ยวดวงจันทร์เนี่ยว่าครัวซอง <laughs> เออเหมือนคล้ายๆจริงไอ้ขนมปังครัวซองนะของฝรั่งเศสที่มันเป็นไอ้โค้งๆเนี้ยเหมือนกัน เข้าที่หลังตอนขี่ม้าแล้วหายไปในหมอก ขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างสุดซึ้งเออคือตัวนี้ผมก็ไม่มั่นใจในข้อมูลนะ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณคุณแกมมี่ไว้ก่อนเลยว่าเออ thank you ที่บอกข้อมูลกันมา ว่าเอออาจจะต้องตัดบงตัดบทอะไรกันเนี่ย อันนี้น่าจะจริงกันแหละ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเนาะโอเคครับ อ่าแล้วก็คุณวันวิวัฒน์ super fan ช่องเราแล้วก็เป็น membership ช่องเราด้วยโอ้โห thank you คุณวันวิวัฒน์สุดๆนะ เออ ทักมาว่า ผมเข้าใจว่าพอคอนชูเนี่ยกลายเป็นรูปปั้นหินไปแล้วเนี่ย ก็น่าจะแปลมาร์กเนี่ยก็น่าจะแปลงร่างเป็น Moon Knight เนี่ยไม่ได้แล้ว เออ น่าจะต้องใช้พลังของมาร์คเพียวๆเลย หรือเราอาจจะได้เห็นบุคลิกที่สามนี่แหละ เพราะสาเหตุนี้กันไปเลย เออเว้ย จริง ผมก็เข้าใจตรงกับคุณวันวิวัฒน์เนาะเออว่าพอมันแบบเทพคอนชูเนี่ยกลายเป็นอุชาปทีรูปปั้นหินปุ๊บไปแล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะแปลงร่างได้แล้วล่ะ เออเพราะต้นกำเนิดของพลังเนี่ยอวตารเนี่ยย่อมใช้พลังเนี่ยจากเทพ โอเค แล้วก็คุณณัฐวัฒน์พัฒนานะครับ top fan คอมเมนต์เด็ดของเราเนี่ย super commentator เดี๋ยวผมตั้งตำแหน่งให้แล้วกัน <laughs> ผมมอบตำแหน่งให้คุณณัฐวัฒน์ดีกว่า super commentator เออคอมเมนต์แต่ละอันของคุณณัฐวัฒน์เนี่ยผมชอบนะ ผมชอบในมุมมอง อันอย่างคอมเมนต์เนี้ยทักมาว่าซีนย้อนดวงดาวเนี่ยสวยมากเลย ตะลึงในความอลังการเออนี่เหมือนกัน แต่บางทีก็แอบสงสารคนในโลกของ เอ็ม ซี ยู เหมือนกันครับ เขาหมายถึงว่าประชากรทั่วไปเนี่ย อย่างตอน Avengers หนึ่งเนี่ยก็แบบเอเลี่ยนแม่งเปิดท้องฟ้าอะบุกนิวยอร์กมา หรืออย่างแบบอัลตรอน Age of Ultron เนี่ยที่แบบว่าโอ้โหยกโซโคเวียขึ้นไปแล้วก็ทิ้งเทิงลงมาเนี่ย หรือแบบตอน Snap ที่ Thanos Snap เนี่ยก็ตามเนี่ย ประชากรแม่งก็ต้องถูก blip หายไปครึ่งนึงอีก พอเปิด phase สี่มาเนี่ย Eternals แม่งกลายเป็นอามาเหมือนเดิม Celestial ยักษ์ <laughs> เทพยักษ์แม่งมาโผล่บนท้องฟ้ามันมีซากส่งซากศพบนโลกอีกอะไรอีก หรืออย่างใน Spider-Man No Way Home เนี่ยตอน Doctor Strange คาถงคาถาก็พังเนี่ยท้องฟ้าแม่งก็เปิดอีกแม่งโชว์แบบว่าโอ้โหศัตรูสปงสไปเดอร์แมนเนี่ยโผล่มาอีกคนประชากรในโลกของ เอ็ม ซี ยู เนี่ยคงระแวงไม่รู้จะระแวงยังไงแล้วว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรโผล่มาเซอร์ไพรส์อีก <laughs> อันนี้เห็นด้วย อันนี้ก็แบบว่าก็น่าสงสารแหละแล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรโดนลูกหลง ลำบากจริงๆนะอันนี้สมมติสมมติมองนะมองในมุมของของบทภาพยนตร์ว่าเออ คือตัวละครเนี่ยที่หลักๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็มีอย่างบารอนซีโมเนี่ยก็ใช่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์พวกนี้หรืออย่างกลุ่ม Flag Smasher ใน Falcon and the Winter Soldier เนี่ยก็ใช่จากการที่แบบว่าถูกบลงถูก blip กลับไปกลับมาเนี่ยมีผลเยอะนะกับหลายๆอย่างและอันเนี้ยคุณณัฐวัฒน์ก็ทักไปถึงแบบเหล่าตัวประกอบเหล่าประชากรทั่วไปในโลกของ เอ็ม ซี ยู เนี่ยเออเออเออน่าสงสารเหมือนกันใช่ใช่ใช่มุมนี้ถูกต้องเลยอันนี้เห็นด้วยนะเห็นด้วย แล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายนะครับจากคุณ เอ็ม เฟทามีนเป็นหน้าใหม่นะสวัสดีครับชื่อผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์มาว่า อาร์ ไอ พี Gaspar Ulliel A Rest in Peace นะครับนักแสดงที่รับบทแอนทอนโมกาด อ่าแล้วก็ช่วงท้ายเหมือนเดิมเข้าช่วงมะโนแลนด์ดินแดนมะโน กันนิดนึงโอเค เอออันนี้ผมไปดูช่องนอกเพิ่มเติมมานะ เทพตรงกลางอันนี้พูดถึงการประชุมเอนเนียดนะเก้าเทพอียิปต์ที่มีเก้าอี้ซ้ายสามขวาสามแล้วก็ตรงกลางเนี่ยสามตรงนี้เขาไปดู detail เนี่ยเพิ่มเติมมาจากไอ้หนังสือที่สตีเวนเนี่ยเปิดศึกษาในตอนแรกเลยที่เขานอนไม่หลับแล้วก็เปิดอ่านดูเนี่ยเขาเทียบตรงตารางแผนผังมาเนี่ยเอออันนี้ผมค่อนข้างเห็นด้วยนะเลยยกมาแต่อันนี้ก็ไม่ได้ confirm นะว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะครับโอเคโอเคโอเคถึงเป็นช่วงมโนนะมโน เซลิมเนี่ยคือคนที่ใส่สูทตรงกลางเนี่ยอันนี้ชัวร์แล้วชัดเลยอันนี้ที่ผมมั่วมาเนี่ยเออค่อนข้างใกล้เคียง คือน่าจะเป็นแบบบอสใหญ่เป็นผู้ที่มีอำนาจเนี่ยที่สุดในเอนเนียด เทพเนี่ยคือโอไซริสเออในหนังสือเนี่ยชื่อเนี่ยเขาอยู่บนสุดเลยเป็นหัวหน้าโอเคแล้วก็ฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยคือเป็นผู้หญิงผู้หญิงน่าจะเป็นอวตารของเทพอีซิสนะโอเคแล้วก็ขวามือผู้ชายอีกคนนึงคนนั้นเนี่ยคือน่าจะเป็นอวตารของโฮรัสโฮรุสโอเคก็คือสามตำแหน่งตรงเก้าอี้ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นสามเทพที่ค่อนข้างมีบทบาทสำคัญกว่าเทพตนอื่นในเอนเนียดนะครับตรงกลางโอไซริสเทพแห่งความตายเออเออเออ God of Death เอ่ออวตารเนี่ยชื่อว่าเซลิมซ้ายมือผู้หญิงเนี่ยอีซิส ในตำนานตำนานเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นแบบภรรยาของโอไซริสนี่แหละเออแล้วก็ขวามือเนี่ยน่าจะเป็นลูกชายของโอไซริสกับอีซิสชื่อว่าโฮรุส แล้วก็ฮาซอ เทพแห่งความรักและเสียงดนตรีเนี่ยก็คือยัตซิลอันนี้รู้แล้วอันนี้เราเห็นชัดเจน แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงที่แต่งตรงแต่งตัวเนี่ยคล้ายๆแบบชาวแอฟริกันแท้ๆเลยอารมณ์แบบวากันดามาเลยเนี่ยอันนั้นน่ะคนนั้นเนี่ยเป็นอวตารของเทพเทฟนัทเทฟนุตเออโอเคสรุปตอนนี้เรารู้ชัวร์ๆแล้วห้าเทพใช่ไหม โอซิริสเนี่ยตรงกลางเซลินซ้ายผู้หญิงอีซิสขวาโฮลุสแล้วก็ฮาซอร์คือยัตซิลแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงที่แต่งตัวแบบสีสันจี๊ดๆเลยชุดอารมณ์แบบวากันดาเลยแอฟริกันเลยเนี่ยเทฟนัทเทฟนุตโอเคอันนี้ครบแล้วที่เหลือเนี่ยอีกสี่คนเนี่ย เขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นใครอะไรอย่างไรและหาทำไมถึงไม่มาร่วมประชุมเอนเนียดเนี่ยด้วยเขาก็เลยตั้งทฤษฎีมโนมโน เดาขึ้นมาว่าจะเกี่ยวข้องกับกอได้ไหมอ้าแม่งพยายามโยง <laughs> คือช่องนอกเนี่ยแม่งแบบ หลายๆประเด็นเนี่ยมันก็น่าสนใจนะฟังแล้วเออเออเออมันก็รับได้แต่บางประเด็นเนี่ยเขาเหมือนแบบพยายามที่จะแบบว่าโยงให้ได้เออเออเออก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่อย่าเพิ่งไปว่าเขาเขาอาจจะมโนถูกก็ได้ คือเขาบอกว่ากอ The God Butcher เนี่ยฉายาเนี่ยผู้สังหารเทพเจ้าเนี่ยที่จะมีบทบาทใน Thor Love and Thunder ภาคสี่เนี่ยนักแสดงที่มารับบทเนี่ยคือคริสเตียนเบลเนี่ยเออสรุปเนี่ยจะมีความเกี่ยวพันโยงไปถึงเทพอียิปต์เนี่ยได้ไหมเออคือแบบบุกไปฆ่าอีกสี่เทพที่เหลือเนี่ยใน Overvoid มาก่อนหน้านี้แล้วได้ไหมเออก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เพราะว่าใน comic book นะครับอันนี้พูดถึงในหนังสือการ์ตูนแล้วนะ ใน comic book เนี่ยกอเนี่ยตัวละครเนี่ยมันเหมือนเป็น character ที่แบบว่า ขอความช่วยเหลือจากเหล่าเทพให้มาช่วยลูกให้มาช่วยเมียให้มาช่วยครอบครัวภรรยาเขาเนี่ยและไม่มีการช่วยเหลืออะไรจากเหล่าเทพเนี่ยลงมาเลยเขาเลยแบบว่าจงเกลียดจงชังในเทพเจ้าแล้วก็พอได้อาวุธพิเศษมาเนี่ยเขาก็เอาอาวุธเนี่ยตามล่าฆ่าเทพต่างๆนานาเออเดี๋ยวรอว่าในตอภาคสี่เนี่ย ความรักและฟ้าคะนองของเราเนี่ยจะเล่าเรื่องของกอเนี่ยอย่างไรและจะมีเอ่ยถึงเทพอียิปต์ จากซีรีส์ Moon Knight เนี่ยไหมอันนี้แบบไปฟังเขามโนมาก็เลยเออเก็บกรองบางจุดบางประเด็นเนี่ยที่มันน่าสนใจเนี่ยเอามาเล่าต่อบอกต่อกันฟังโอเคอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เพลินๆนะเพลินๆเมาส์กันแบบว่าเก็บตกวอร์มก่อนที่จะไปดูตอนที่สี่ <laughs> โอเค ก่อนจากไปขอขอบคุณทุกๆ Subscriber เลยอันนี้ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกๆคนนะครับที่กดติดตามไว้ให้ช่องเราขอบคุณมาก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 มันยังเป็นพลังและกำลังใจในที่ทำให้ผมเนี่ยยังผลิตคลิปทำช่องกันต่อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์โอ้โหคลิปนี้เห็นชัดที่สุด คือคอมเมนต์เนี่ยหลายคอมเมนต์เนี่ยก็ได้มุมมอง ได้ความคิดเห็น ที่ผมเนี่ยบางทีนึกไม่ถึงนึกไม่ทัน เป็นมุมมองที่แบบว่าอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออเข้าท่าเฮ้ยอันนี้เป็นไปได้เฮ้ยอันนี้เฟี้ยวว่ะและยังสามารถเนี่ยเอามาคุยเอามาต่อยอดในคลิปอย่างนี้ได้อีกคอมเมนต์นี่ต้องขอบคุณมากๆนะครับหน้าใหม่ๆเนี่ยมาได้เลยนะอันนี้เริ่มเจอแล้วเริ่มมีหน้าใหม่เนี่ยเข้ามาทักทายพูดคุยกับช่องเราแล้วอันนี้ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งโอเคแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยเนาะเออบางทีแบบผมไปเจออะไรมาเนี่ยบางทีเนี่ยผมไปอัปเดตไปแปะรูปไปแชร์จากเพจนอก Instagram นอก Twitter นอกเนี่ยผมเอามาแชร์ไว้ในเพจ Facebook เนี่ยก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะเออเผื่อบางทีเนี่ยมันมีบางประเด็นบางอย่างเนี่ยผมไม่ได้เอามาเก็บเอามาพูดในคลิป YouTube เนี่ยก็ได้ฝากไปกด Follow ไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใน description ของทุกคลิปกันไปเลย หรือใครที่เพิ่งมาเจอกันคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่ง เพิ่งมาจ้าเอ๋กันเออเออพี่เขาท่าดูว่าแม่งมีแบบคลิปจากที่แบบสปอยแบบสุดเหนียวไปแล้วนะ <laughs> ยาวเหยียดละเอียดยิบยังมีแบบเก็บตก เมาส์คอมมงคอมเมนต์อะไรเนี่ยกันต่ออีก อาจจะถูกใจกันอาจจะถูกชะตากันแต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเนี่ยไม่ต้องลังเลแล้วครับทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้อง ไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ เจอกันตอนสี่